รัฐมนตรีจิราพรก็มั่นใจว่าสื่อสารผ่านหอกระจายข่าวถึงครัวเรือนทุกหมู่บ้านแน่นอนค่ะนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่และรวมการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ที่จังหวัดสงขลาด้วยได้ตรวจเยี่ยมการทำงานและมอบนโยบายแก่สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกจังหวัดสงขลาและก็บอกว่าแนวนโยบายที่มอบให้กรมประชาสัมพันธ์ก็ยังเน้นการสื่อสารสู่ประชาชนให้ถูกต้องและรวดเร็วมีการปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลาจากที่มีแค่สื่อทางทีวีวิทยุก็ตอนนี้เพิ่มมาเป็นสื่อออนไลน์มากขึ้นก็เจ้าหน้าที่บุคลากรก็ต้องก็ปรับตัวได้ดีแล้วนะมีการอัปเดตอะไรต่างๆในโซเชียลกันเลย
อืม อืมครับ ครับผมทีนี้มา ล่องเล่ว่าแกแรงอะไรมั่งนะท่านรัฐมนตรีน้ำนะครับผมบอกว่าตอนนี้ก็เพิ่มช่องทางการสื่อสารจากกลไกที่ว่ามีอยู่แล้วก็เป็นความร่วมมือกันกับกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับแต่ว่าจะใช้หอกระจายข่าว
ค่ะ อืมค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพัน แห่งทั่วประเทศนี้ให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลและก็ประโยชน์จากรัฐบาลที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงยังมีอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านหรือว่าอปมชนะการมีศักยภาพนะครับเป็นกลไกที่สำคัญหรือว่าเป็นหน่วยแรกที่สุดที่สามารถเข้าไปถึงหมู่บ้านและก็ชุมชนได้การสามารถเอานโยบายรัฐบาลนี้ไปกระจายในพื้นที่หมู่บ้านและก็ชุมชน รวมถึงป้องกันประชาชนจากภัยออนไลน์ต่างๆได้ด้วยนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ฝากไว้นะครับในเวทีที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตฮอกสงขลานะ
อืม ค่ะ